ถูกเกินต้านราคาโดนใจ รถล้างสต็อกแห่งปีไม่มีแล้วกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2016 ไมล์ 90,000 กว่ากิโล กับราคารถคันนี้ 599,000 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โห ถูกมากๆเลย ตัดสดไม่บวก VAT เลยนะครับ ราคานี้เน้นๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทกันไปเลย แม็กสวยหล่อมากๆครับ สีเดิมทั้งคันไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใด ใครชอบคันนี้รีบมาจัด รีบมาจับ รีบมาจองครับ วันนี้ลดราคาจาก 700,000 ต้นครับ เหลือเพียง 599,000 บาท รถจอดอยู่รามอินทราจองด่วน 3,000 บาท จองผ่านร้านเท่านั้นครับ นัดหมายรับรถคันนี้ได้เลย จัดไฟแนนซ์จัดได้ทุกจังหวัด จองมาเลยครับ จองมาเลยครับ ไม่มีอีกแล้ว ราคาเดิม 700,000 กว่าครับเพื่อนๆ วันนี้ปรับสิ้นปีนี้เป็น 599,000 บาท เอาปาเจโร่ไปขับขี่ช่วงเทศกาลปีใหม่กันเลย